สวัสดีครับ ไม่ได้มาสนานครับ กับการ รีวิวปืนยิงปลา ผมก็ไม่ได้ลงคลิปมานานแล้วนะครับ โอ้หลายเป็นปีนู่นแหละครับ ปีละครั้งเอาง่ายๆเลยนะครับ ถ้าน้ำไม่มาก็จะไม่รีวิว โชว์ของ อะไรประมาณนี้ อันนี้ไม่ได้ทำขายนะครับ คือทำใช้เอง ขำๆรูปร่างอัปลักษณ์หน่อย แต่พอดีมีไม้อะไรสวยๆมาแล้วมันอดใจไม่ไหวกันเลย ต้องหยิบมาทำซะหน่อย ก็เดิมๆนะครับ ดัดแปลง <coughs> รูปลักษณ์ใหม่ๆมานิดหน่อย ที่เห็นกัน ไอ้นี่ตัวแรกไอ้ตัวใช้ประจำผมนะครับ นี่ตัวนี้ยาวหน่อย ชักเท่าไหร่นู้80มั้งผมจำไม่ผิดไอ้ตัวนี้ผมตัดปลายออกนะครับ พอไปดู คลิปน้าต้อมฟิชออน แกตัดปลายออกทิ้งไว้สัก20 18 เซน แล้วยิงแม่นแม่นขึ้นไหมมันอยู่ที่สายตาของแต่ละคนเลยนะครับวันนี้ผมไปลองดูก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ถือว่าลูกก็ไม่ตกเท่าไหร่ ยาง2 เส้นแรงๆหน่อยตัวนี้ ไอ้ตัวนี้เพิ่งทำใหม่ครับ อันนี้ไม่ได้เน้นสวยนะครับ เน้นทำใช้เองเพราะผมเอาให้มันเข้ามือของตัวเองนะครับ ไม่ได้เน้นแบบ ขี้เกียจขัดเอาง่ายๆเลย อุปกรณ์ก็ไม่ได้มีเท่าไหร่ ล่องก็ไปจ้างเขาเซาะ ไอ้ตัวนี้ ไม้พยุงครับ ด้ามแบะไม้มะค่าใส่หน่อยนึง กัน แบบดูน่าเกลียดหน่อยให้มันดูดีขึ้นมาหน่อย งานบ้านๆนะครับไม่ได้ทำขายทำใช้เอง ตัวนี้เมตร 20ชัก70มั้งครับแต่ละคนก็วัดไม่เหมือนกันบางคนก็วัด ไอ้ขอบปีกมานี่ บางคนก็วัดจากนี่ วัดจากนี่มานี่ ผม ไม่รู้จะเอาทฤษฎีไหนดีครับ <laughs> แต่ก็ แล้วแต่ละคนนะครับ สวยเน้นตานะครับนี่ก็ตาแตกไปก็ตะปูเย็บไป ตาแตกโอ้แต่ก็เน้นตาครับ2 ตา3 ตาครับตัวนี้ มันก็จะได้มาก็โอ้โหหมดเหล้าหมดเบียร์ไปเยอะแหลกเข้ามา โอ้ เจ็บหนักอยู่ครับลำนี้แต่ก็สวยมีไว้ประดับบารมีหน่อย แต่ยังเพิ่งทำเสร็จครับยังไม่ได้ออกทริปยังไม่ไปเปิดตาเลยไม่รู้จะโดนหรือเปล่าเสาร์อาทิตย์นี่ว่าจะไปแวะซะหน่อย ลองไปเปิดตาดู งานบ้านๆครับไม่ได้ทำขายทำใช้เองเน้นเอาเข้ามือตัวเองครับ กระชับเข้ามือตัวเอง ตัวนี้ก็ ทำมานานแล้วครับ ตัวสั้นมินิ มินิมินิรางเมตรหนึ่ง ชักเท่าไหร่วะตัวนี้60 55ประมาณนี้ ไว้ยิงกับพุ่ม ไว้ยิง แบบ ใกล้ๆพวก ที่มันลกๆหน่อย ไอ้ตัวนี้หลังอ่อนหน่อยนะครับ เคยรีวิวไปครั้งหนึ่งแล้วไอ้ตัวนี้ หลังอ่อนโอ้ใช้ได้เลยครับตัวนี้แม่นเอาการอยู่นะไกลๆอ่ะยิงไงก็โดนครับ <laughs> นี่แปะเหรียญตาคุดใส่เลย นี่ เพิ่ม option ไม่ได้ทำขายนะครับเน้นทำใช้เอง พอได้ไม้มันก็หยิบมาจับมาทำหน่อย ครับพอได้โม้พอได้โม้ <laughs> พอได้โม้พอได้ลง YouTube กับเขา พอได้ มี story กับเขาหน่อย โอ้ แจ่มแจ่มอยู่ครับ พอได้ พูดเองเออเองนะครับเนี่ย งานไม้พยุงนี่ก็หายากนะครับทุกวันนี้ ก็จะได้มาโอ้สภาพดีๆเขาก็ไม่อยากจะให้แล้วครับได้แต่แบบไอ้ผุๆพังๆมาเข้าแบ่งมานะครับเสาร์อาทิตย์นี้ออกหมายแล้วครับลองเปิดตา ไม้พยุงดู เผื่อจะมันหมานหรือเปล่าไม่รู้น้ำมา พอได้ตอดปลานิลปลา ช่อนปอกขำๆไป โอเคนะครับขอบคุณนะครับที่ได้ติดตามดู ได้ติดตาม เก่าๆที่เคยลงไว้ขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ